กลายเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลกระหน่ำวิจารณ์ตลอดทั้งวันเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีที่ผู้นำเข้าเครื่องสำอางแบรนด์ดัง ดึงศิลปินเกาหลีวง EXO อย่าง 5 หนุ่มเซฮุน ซูโฮ เฉิน ชานยอลและซิ่วมิน ในฐานะ brand ambassador ของสินค้ามาจัดงาน Meet and Greet EXO Meet and Greet Live in Bangkok ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ซึ่งทำให้หลายคนกังวลว่าจะส่งผลกระทบให้การจราจรบริเวณดังกล่าวติดขัด เพราะมีแฟนคลับครึ่งหมื่นคนหลั่งไหลมารอสบตาศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ถึงขั้นที่มีเพจดังแห่งหนึ่งออกมาจวกยับว่าทำไมผู้จัดงานถึงเลือกจัดงานที่นี่ เพราะลำพังแค่วันปกติการจราจรก็แน่นขนาดอยู่แล้วละค่ะ ด้านนายธนารักษ์ กาญจนขันธกุล ตัวแทนผู้จัดงานเผยว่า ทางบริษัทได้มีการพูดคุยกับทีมงานเกาหลีมาเป็นเวลา 1 เดือนครึ่ง ซึ่งทุกฝ่ายเห็นตรงกันที่จะเลือกลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวจัดงาน เพราะสามารถจุคนได้มากถึง 3,000 คน โดยทางทีมงานได้พยายามดำเนินงานทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดค่ะ ในส่วนของการจราจรที่ตกเป็นประเด็นนั้น ทางผู้กำกับสน.พหลโยธินเผยว่า ไม่ได้มีการปิดถนนแต่อย่างใด โดยปิดแค่ช่องจราจรของรถโดยสารประจำทางเท่านั้น ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกโดยรอบ พร้อมยืนยันว่าการจราจรยังคงสัญจรได้คล่องตัวตลอดทั้งวันค่ะ
เรามีการเตรียมทีมงานแล้วก็ประสานหน่วยข้างเคียงรวมทั้งขสมกในการจัดการจราจรตั้งแต่เช้านะก็ภาพรวมการจราจรตั้งแต่เช้าเที่ยงจนถึงเลิกกิจกรรมวันนี้ก็รถไม่ติดเลยครับผม
แต่ที่ทำเอาชุลมุนสุดๆนะคะ คือเมื่อเหล่า EXO-L ที่มารอกันข้ามวันต้องตากแดดตากลม แถมบางคนไม่ได้ทานอาหารจนเป็นลมต้องมาปฐมพยาบาลกันที่หน่วยปฐมพยาบาลกว่าครึ่งร้อย โดยแอมโมเนียขนาด 450 มิลลิลิตรหมดไปทั้งสิ้น 5 ขวด ซึ่งจากประสบการณ์ทีมปฐมพยาบาลนั้นใช้แอมโมเนียมากกว่าทุกๆคอนเสิร์ตเลยทีเดียวละค่ะขณะที่ตัวแทน EXO-L หรือแฟนคลับชาวไทย เปิดเผยกับนายตะเทนว่าเดินทางมารอตั้งแต่ 10 นาฬิกาของวันที่ 7 มีนาคม เพราะอยากจะจับจองพื้นที่หน้าสุด จะได้สบตาศิลปินที่รักอย่างใกล้ๆ แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยความทรมานที่ต้องตากแดดตากลมข้ามวันก็ตามค่ะ
อดหลับอดนอนค่ะเมื่อยตูดค่ะ <laughs> ปวดหลังค่ะแล้วก็แบบ ทรมานมากค่ะ
เข้าห้องน้ำทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ก็ไปเข้าห้องน้ำข้างหลังห้างอะค่ะซื้ออาหารก็บางครั้งก็ฝากเพื่อนซื้อบางครั้งก็ไปซื้อเองอะค่ะแล้วก็ให้เพื่อนจองที่ไว้คุ้มค่ะได้เห็นชัดค่ะ
และทันทีที่ 5 หนุ่ม EXO ปรากฏตัว ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่า EXO-L ได้กระหึ่มลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวทันที ซึ่งแม้ว่าอากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่ทั้งศิลปินและแฟนคลับก็ใจสู้สุดๆ โดย 5 หนุ่มได้กล่าวขอบคุณแฟนคลับที่ใจสู้เกินร้อย แถมยังอ้อนขอให้ทุกคนรักพวกเขาแบบนี้ตลอดไป โดยสัญญาว่าจะมีอัลบั้มและคอนเสิร์ตให้ดูกันแน่นอน ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำถามถึงเหล่า EXO-L ว่าถ้าอยากเที่ยวเมืองไทยต้องไปเที่ยวที่ไหน และการพูดภาษาไทยแบบน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ รักนะจุ๊บจุ๊บขอบคุณครับ